สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเกาะติดสถานการณ์อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของบราซิลกำลังวิกฤต อ้อยและน้ำตาลไทยรับอนิสงส์ชาวไร่อ้อยรับทรัพย์เพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าบราซิลนั้นมีบทบาทเหนือกว่าใครๆในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลยิ่งเวลานี้การค้าขายท่ามกลางสมรภูมิรบที่ทั่วโลกต้องต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นยิ่งลำบากเมื่อโฟกัสไปยังผู้ผลิตและส่งออกน้ำตาลเบอร์หนึ่งของโลกอย่างบราซิล ที่เวลานี้ทั่วโลกต่างจับจ้องทั้งในมุมวิกฤตและมุมโอกาสในสถานการณ์ที่ทั่วโลกต่างเผชิญปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับซึ่ง บราซิลนั้นนะครับเปลี่ยน จาก การผลิตเอทานอลด้วยอ้อยนะครับมาผลิตน้ำตาลแทนนะครับเพราะว่าจากราคาของน้ำมันในตลาดโลกนั้นลดต่ำลงนะครับบราซิล จึงเปลี่ยนวิธีการผลิตนะครับหันมาทำ น้ำตาลทำให้ราคาน้ำตาลตกต่ำลงในช่วงระยะที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับบราซิลก็จะได้พบกับวิกฤต เหมือนกันนะครับจากโอกาสที่ผ่านมาก็จะทำให้วิกฤตนะครับ มาจับตาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับบราซิลมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทั้งในแง่ปริมาณและราคาและยิ่งมีความได้เปรียบเหนือกว่าใครๆชัดเจนต่อเนื่องโดยเฉพาะการส่งออกของบราซิลที่วันนี้ค่าเงินเรียวเอื้อต่อการส่งออกมากส่งออกไปทั่วโลกขายได้ราคาสิบเซนต์ต่อปอนด์โดยส่งออกจะได้เปรียบมาก ขึ้นถึงเท่าตัวเมื่อเทียบกับค่าเงินเรียวของบราซิลที่อ่อนค่าลงเวลานี้ทุกหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ บราซิลจะได้เงินเพิ่มขึ้นเกือบหกเรียวจากเดิมทุกหนึ่งดอลลาร์สหรัฐค่าเงินเรียวจะอยู่ที่ สามจุดแปด ถึง สามจุดเก้า เรียวในโอกาสจากค่าเงินเรียวที่อ่อนค่าบวกกับราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างฮวบฮาบ นะครับทำให้อุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลทรายของบราซิลนั้นเจริญนะครับ และได้เปรียบ นะครับ ผลผลิตน้ำตาล นะครับของบราซิลนะครับผลิตมากขึ้นนะครับราคาน้ำตาลจึงลดนะครับ ซึ่ง บราซิลจากค่าเงินบาทเงินเรียวที่อ่อนค่าลงของบราซิลนะครับก็ยิ่งสามารถผลิตน้ำตาลได้มากขึ้นและขายน้ำตาลได้ในราคาที่ต่ำโดยที่บราซิลยังไม่ได้แบกภาระขาดทุนเพราะมีผลผลิตอ้อยและน้ำตาลจำนวนมากอีกทั้งยังมีปัจจัยค่าเงินเรียวที่เอื้อต่อการส่งออกนี่คือข้อได้เปรียบที่บราซิลสามารถเลือกได้ว่าจะนำอ้อย ไปผลิตเป็นเอทานอลหรือนำไปผลิตเป็นน้ำตาลขึ้นอยู่ที่ความจูงใจของราคาในขณะนั้น ดังนั้นนอกจากปริมาณแล้วแนวโน้มราคาน้ำตาลในตลาดโลกก็ขึ้นอยู่กับบราซิลที่เป็นตัวแปรสำคัญในขณะนี้ด้วย เพราะเป็นประเทศเดียวที่ผลิตน้ำตาลได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่จากโอกาสก็เกิดวิกฤตในมุมของโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นมุมลบที่ไม่อาจวางใจได้จากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ล่าสุดนะครับ บราซิล มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด เพิ่มอีกเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเก้า ราย ทำให้ยอดสะสมทั้งหมดเพิ่มขึ้น นะครับ เป็น สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย แซงหน้าสเปนกับอิตาลี จนบราซิลกลายเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุดเป็นอันดับ สี่ ของโลก บราซิลอาจเจออุปสรรคที่น่าเสียดายในสภาวะที่การส่งออกกำลังไปด้วยดี นะครับ เพราะ โควิด สิบเก้า ระบาดมากขึ้นการขนส่งน้ำตาลไปยังท่าเรืออาจเจออุปสรรคได้เช่นการปิดท่าเรือเพื่อหลีกเลี่ยงการระบาดของไวรัสมหาภัยนี้นะครับ ดังนั้นนะครับคู่ค้าของบราซิลนะครับจึงหันเหมาที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นเบอร์สองของโลกในการผลิตน้ำตาลนะครับ ก็จะทำให้น้ำตาลของประเทศไทยมี ราคาสูงขึ้นนะครับ และ ส่งออกได้มากขึ้นนะครับ จะทำให้เป็นโอกาสของประเทศไทยที่ได้รับอานิสงส์จากการปิดท่าเรือของบราซิล อาจทำให้ราคาน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นไปอีกได้นะครับ สิ่งที่น่าจับตาหลังจากนี้ราคาน้ำตาลที่พีคสุดนะครับ จะไต่ไปขึ้นถึง สิบห้า เซนต์ต่อปอนด์หรือไม่นะครับ หลังจากที่บราซิลเกิดวิกฤตนะครับ อาจจะพุ่งสูงขึ้นเหนือ สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ก็ได้นะครับสำหรับราคาน้ำตาลซึ่งไทยจะได้รับอานิสงส์นี้ โดยดีนะครับชาวไร่อ้อยก็จะได้รับเงินตามมากเพิ่มขึ้นอีกจากราคาน้ำตาลที่เพิ่มนะครับ ดังนั้นเงินตามที่จะออกช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ให้กับชาวไร่อ้อย ของไทยก็อาจจะได้เงินตามที่เพิ่มขึ้นจากราคาน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นจากวิกฤตของบราซิลในครั้งนี้นะครับ อาจจะเป็นโอกาสอันดีของประเทศไทยนะครับ ที่จะส่งออกน้ำตาลและจะมีเงินตามให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ